สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคน วันนี้ได้มาดูงานที่ ถนนกำแพงเพชรนะฮะ ในจตุจักรเนี่ยเขาจะมีงานที่ราชเลขาท่านจะมาดูที่ดิน ผืนแผ่นดินผืนนี้นะครับคือที่ดินของปตทนะครับ นะครับพรุ่งนี้ท่านจะมาดูก็เราก็เลยเอาเต็นท์โต๊ะเก้าอี้อะไรมาลงเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยในเขตจตุจักร กำแพงเพชรอยู่หน้างานกลางแดดอีกแล้วเมื่อวานก็แดดวันนี้ก็แดด นะฮะดูสภาพหน้าตาสภาพผิวถ้าครีม ทาผิวกันแดดโลชั่นทาผิวแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนอยากจะส่งมาให้ทดลองใช้ส่งมาได้นะ ขอ เอส พี เอฟ ตั้งแต่สามสิบขึ้นไปอะนะกลัวห้าสิบเอาไม่อยู่ โอ้ยรถฝุ่นอังเต็มไปหมด ทั้งฝุ่นทั้งควันไม่ไหวแล้วขอเจ้าพ่อไปหาที่เย็นๆหลบก่อนดีกว่า บ๊ายบาย